สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีกันย์ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายนถึง 16 ตุลาคม คลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรักประจำเดือนมกราคมปี 2561 ค่ะ มาเริ่มต้นกันที่คนโสดกันเลยนะคะ ตรงนี้มองว่า อาจจะมีโอกาสที่ได้พบคุยเจอกับคนรักเก่าเหมือนกันนะคะ ใครก็ตามที่เคย ที่ยังนึกถึงคนรักเก่าๆอยู่ หรือว่าไม่ว่าจะเลิกกันไปนานแล้วแต่ยังคิดถึงอยู่ หรือว่าเพิ่งเลิกกันไปไม่นานเนี้ย มันยังมีโอกาสที่ยังกลับมานะ ยังดูยังกลับไปกลับมา ยังดูยังตัดกันขาดไม่สนิทนะคะ การกลับไปกลับมาเนี้ยกลับมาแล้วบางทีก็กลับไปใหม่ คือมันรักๆเลิกๆเหมือนกัน เพราะว่ามันยังมีไพ่ของความเครียดนะคะ กลับเข้ามาก็ยังคุยกันไม่ค่อยลงตัว ยังมีเรื่องของการมีทิฐิมานะใส่กัน เรื่องเอาชนะกันไม่ค่อยยอมกัน แต่ถามว่าเขายังรักคุณไหมเนี่ยเขาได้ไพ่เดอะซันนะ ยังมองว่ายังไงเนี่ยเขาก็ยังผูกพันจิตใจยังคงนึกถึงคุณอยู่อ่ะ ยังนึกถึงสิ่งดีๆที่เคยมีร่วมกันอยู่ แต่ว่าพอกลับมาแล้วมันก็เครียด เพราะว่ามันคุยกันไม่ลงตัว ตัวคุณก็ดูมีความหยิ่งทรนง หรือว่ามีความ เอาแต่ใจ หรือว่ามีความรู้สึกว่า เราต้องการอะไร เราต้องการให้มันเป็นอย่างไง เราก็จะต้องการให้มันเป็นอย่างนั้นน่ะ เราไม่ค่อยที่จะโอนอ่อนให้กับเขาเท่าไหร่ ในขณะที่เขาก็ไม่ค่อยโอนอ่อนให้กับเราเหมือนกัน มันก็เลยมีความเครียดนะคะ แต่ถามว่ามัน มีโอกาสที่จะปรับความเข้าใจกันได้ไหม ด้วยหน้าไพ่มันมีไพ่ The Magician เข้ามา ก็มองว่ายังมีโอกาสอยู่นะคะ ยังสามารถที่จะประคับประคองความรักนี้ให้ไปได้อยู่อย่างน้อยก็ให้ผ่านพ้นไปในช่วงเดือนมกราคมนี้ ถ้าเกิดว่าคนรักเก่าของคุณกลับมา ในขณะที่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้รอคอยคนรักเก่านะคะ คุณจะถามว่ามีคนรักใหม่ๆเข้ามาบ้างไหม ภาพยังมองว่ามันมีโอกาสได้เจอคนใหม่ๆ แต่มันอาจจะยังไม่ได้สานต่ออะไรมากมายนะคะ หนึ่งคือ มันดูว่าเขายังรักสนุกอยู่ เขายังไม่ได้จะมาปักใจอะไรกับคุณมาก แต่เขาก็ดูรู้สึกว่าเขาก็อยากสานสัมพันธ์กับคุณนะคะ แต่ว่า อาจจะยังไม่ได้ดูเหมือนคล้ายๆแบบทีเล่นทีจริงอะ ยังดูไม่ได้จริงจังอะไรมากนักนะคะ ในขณะที่คุณก็อาจจะลองรอดูก่อนอยู่เหมือนกันว่าคนนี้เนี่ยจะใช่ไหม จะจริงจังกับคุณแค่ไหน หรือว่าคุณควรจะจริงจังกับคนนี้ไหมนะคะ ก็เป็นเรื่องของการที่อาจจะได้พบเจอความรักเข้ามาทักทายนะ เพียงแต่ว่ามันยังดูเป็นเรื่องของเริ่มต้นมากกว่า ยังไม่ค่อยชัดสำหรับรักใหม่ แต่ถ้าเป็นรักเก่ามีโอกาสกลับมาเนี่ย ภาพหน้าไพ่เนี้ยมันมีรักเก่ากลับมาถึง2ใบ ก็เลยมองว่ามีโอกาส ในเรื่องของรักเก่ามากกว่า ต่อมาเป็นคนที่อยู่ในความสัมพันธ์อยู่แล้วนะคะ บางคนอาจจะเพิ่งเลิกรากันไปไม่นานนี้เอง ก็ยังถือว่ายังไม่หมดอิทธิพลของคนคนนั้นนะ แล้วคนคนนั้นก็จะยังกลับมาอยู่ หรือคนที่ยังอยู่ในความรักความสัมพันธ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของเป็นแฟนหรือแต่งงานแล้วก็ตามเนี่ย ความสัมพันธ์มันดูเหมือนon on off off นะคะ ดูเหมือนประมาณว่ามันมีเรื่องไม่ลงรอยกัน มีเรื่องที่คุยกันแล้ว ขัดแย้ง ขัดใจ มีการเอาชนะคะคานกันไม่ยอมทิฐิสูงมานะสูงทั้งคู่นะคะ มันก็เลยอาจจะมีการห่างๆกันไปบ้าง แต่ในขณะเดียวกันก็ตัดกันไม่ขาด ก็ยัง กลับกันมาใหม่ ยังมีโอกาสที่ จะได้กลับมาปรับความเข้าใจกันนะคะ ความรู้สึกของคุณจริงๆ คุณก็พยายามที่จะสร้างสมดุลก็ให้กับเขานะ คือคุณก็พยายาม คือคุณยังมีความมั่นคงกับเขาอยู่เยอะเลย ด้วยหน้าไพ่แบบนี้นะคะ ไพ่ ราชาถือเหรียญแบบนี้ คือมีความมั่นคงให้กับเขา แล้วก็6เหรียญนะคะ พยายามที่จะปรับสมดุล แต่ว่าในอีกในหนึ่งก็คือคุณก็มีจุดยืนของคุณเหมือนกัน ด้วยไพ่ตัวตนของคุณได้ไพ่อัศวินถือดาบ ก็เป็นไพ่ของการที่เป็นคนที่ไม่ยอมใครนะคะ แล้วดันมาเจอกับ จริงๆเขาได้ไพ่ดีนะ ได้ไพ่ The Sun เนี่ยนะคะ เป็นไพ่ของความรักดีๆ แต่ว่ามันก็ The Sun มันก็เป็นคนที่เอาตัวเองเป็นหลักเหมือนกันนะ <laughs> เอาตัวเองเป็นศูนย์กลางของจักรวาลเหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยพอเราไม่ยอมเขาไม่ยอมนะคะ มันก็เลยเกิดเหตุการณ์สภาพแวดล้อมแบบนี้คือ5ดาบ คือการเอาชนะคะคานกันนี่เองอย่างที่บอกไป แต่ว่าหน้าไพ่ของคุณมีไพ่พระขึ้นนะ ไพ่พระก็ลองมองดูแล้วกันว่าในเมื่อมันตัดยังไงก็ตัดไม่ขาดเนี่ย มันวนไปกลับไปกลับมานะคะ เนี่ยไพ่2เหรียญแล้วก็ไพ่6ถ้วย เป็นไพ่ที่บอกว่าความรักมันยังวนๆแบบเนี้ย แบบเป็น infinity แบบเนี้ย ตัดกันไม่ขาดอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ยังมีความรักเก่ากลับมาเนี่ย ก็เลยมองว่าคือเลิกกันไปแป๊บๆก็ต้องกลับมา มันตัดกันยังมีเยื่อใยกันอยู่เยอะ ดังนั้นเนี่ยไหนๆก็มีไพ่พระขึ้นก็เลยอยากจะแนะนำนะคะว่าลอง จริงๆทั้งไพ่พระและไพ่6เหรียญนี้เลยนะคะ เป็นไพ่ของการเอื้ออาทรกัน ไพ่ของการไปทำบุญร่วมกัน ลองหาทริปหาโอกาสนะคะ อาจจะไม่ต้องถึงกับทริปก็ได้ อาจจะแค่ 2-3 ชั่วโมงเนี้ย ลองไปทำบุญร่วมกันดูนะคะ สวดมนต์หรือไม่ก็ไปปฏิบัติธรรมร่วมกันเลยอะนะ ตรงนี้เนี่ยถ้ามองในแง่ของความเชื่อมันก็เป็นเรื่องของความเชื่อ แต่ถ้ามองในแง่ของหลักของพระศาสนาเนี่ยนะคะ คือการไปปฏิบัติธรรม การไปเรียนรู้เกี่ยวกับศาสนา มันจะทำให้เรา ได้รับรู้ถึงการเห็นอกเห็นใจคนอื่น ได้เอาอัตตาของตัวเองอะออกไปบ้าง อัตตาอีโก้เนี่ยของตัวเองออกไปบ้าง เพราะว่าหน้าไพ่ตรงนี้มันมองดูว่ามันมีอีโก้ ไม่คุณก็เขาหรือทั้งคู่ มีความเป็นตัวตนของตัวเองสูง แล้วมันเลยทำให้มันไม่ค่อยลงรอยกันเท่าไหร่ มันลงรอยกันยาก ในความรักถ้ามีอีโก้สูงมากเกินไปเนี่ย มัน มันอยู่ไม่ค่อยจะรอดเท่าไหร่นะคะมันต้องมีคนยอมอะนะมันต้องมีคนลดคนถอยคนคอยดึงเชือกคนคอยผ่อนเชือกให้เชือกมันไม่ได้ตึงเกินไปหรือไม่ได้หย่อนเกินไปนะคะคนนึงจับฝั่งนึงอีกคนจับอีกฝั่งนึง ถ้าใครดึงมากไปมันก็ตึงนะคะใครไม่ดึงเลยมันก็หย่อนดังนั้นเนี่ยต้องหาจุดพอดีตรงเนี้ยภาพตรงนี้มันมองเกี่ยวกับเรื่องของอัตตาและอีโก้ที่เป็นปัญหาของคุณทั้งคู่ก็ลองไปเข้าสู่พระธรรมลองไปเรียนรู้นะคะวิธีการลดตัวตนของตัวเองลงนะแล้วก็เข้าอกเข้าใจคนอื่นมากขึ้นแล้วก็มันอาจจะเป็นจุดช่วยที่ทำให้คุณสามารถที่จะปรับความเข้าใจกันได้เพราะว่าไพ่3ใบซึ่งเป็นไพ่ของอนาคตซึ่งอาจจะเกิดขึ้นในช่วงปลายเดือน ช่วงกลางเดือน มกราลงไปจนถึงปลายเดือนก็แล้วกันนะคะมันเป็นไพ่ The Magician ไพ่6ถ้วยแล้วก็ไพ่2เหรียญ The Magician คือไพ่ของการปรับความเข้าใจการที่มีโอกาสที่จะได้พูดคุยกันได้เข้าใจขึ้นพูดกันได้อย่างดีขึ้น นะคะซึ่งก่อนหน้านี้ทีแรกมันจะเป็นไพ่แบบนี้ในช่วงต้นเดือนนะเป็นไพ่ของการที่มีความเครียดแล้วก็มีการเอาชนะคะคานกันดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณปล่อยให้มันเป็นแบบนี้นะคะปล่อยให้เป็นเหมือนต้นเดือนคือเครียดแล้วก็เอาชนะแล้วก็ไม่พยายามทำอะไรเนี่ยบางครั้งมันก็ on on off off อย่างนี้แหละมันก็ตัดไม่ได้หรอกแต่มันก็ไม่ smooth นะคะลองทำอะไรดูสักอย่างหนึ่งนะดวงมัน 30% แต่เราทำเองสัก 70 ดังนั้นอาจจะลอง หันหน้าเข้าหากันแล้วลดความเป็นตัวตนของตัวเองลงนะคะแล้วก็ปรับค่อยๆปรับนะยังดูว่า เนื่องจากไพ่จบมันสวยก็คือไพ่6ถ้วยยังมองดูว่าการที่ถ้าคุณสามารถจะนึกย้อนกลับไปนะคะทั้งคุณและเขาอะ นึกย้อนกลับไปถึงวันที่คุณทั้งคู่เคยคบกันช่วงแรกๆที่มันมีความสุขที่มันเป็นช่วงโปรโมชั่นน่ะที่มันเป็นช่วงที่แบบว่ามีความห่วงหาอาทรกันมีความรู้สึกดีให้แก่กันเหมือนเป็นช่วงแบบความรักเริ่มต้นผลิบานอย่างเงี้ยลองกลับไปนึกถึงวันนั้นนะคะแล้วก็ลองดูว่าเราดำเนินมาตรงนี้ได้อย่างไรเราจะกลับไปเป็นอย่างนั้นได้อีกไหมอย่างไรลองดูเพราะว่าหน้าไพ่ตรงนี้มันก็เอื้ออาทรเอื้อ ให้เราได้คิดถึงเรื่องราวเก่าๆเรื่องราวดีๆในวันเก่าๆที่เราเคยมีร่วมกันนะคะแต่เอาตรงนั้นมาเป็นกำลังใจที่จะฝ่าฟันปัญหาที่เราเจออยู่ณตรงนี้นะโดยเฉพาะในเรื่องของการคุยกันแล้วไม่ค่อยลงตัว นะคะซึ่งมองว่ามันก็มีปัญหาล่ะนะปัญหาหลักคือเรื่องของอัตตาของตัวเองปัญหาที่2นะคะอาจจะมีบางคนที่อาจจะไม่ได้อีโก้ไม่ได้เอาชนะค้าคานอะไรแต่มีปัญหาของผู้ใหญ่ก็ได้ผู้ใหญ่ไม่ปลื้มผู้ใหญ่ไม่ โอเคไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่ฝั่งคุณหรือผู้ใหญ่ฝั่งเขาที่เป็นตัวอุปสรรคที่ทำให้คุณทั้งคู่เนี่ย ไม่สามารถจะลงเอยกันได้ง่ายๆนะคะมันทำให้คุณเครียดแต่ตรงนี้เนี่ยมองว่าอาจจะไม่ใช่ผู้ใหญ่แต่อาจจะเป็นบุคคลที่3อีกบุคคลหนึ่งอย่างเช่นอาจจะเป็นลูก ก็ได้เพราะมีไพ่เด็กขึ้นมานะคะก็อาจจะเป็นคือคุณอาจจะไปคบหาอยู่กับคนที่เขามีลูกแล้วนะคะพ่อม่ายหรือแม่ม่ายลูกติดแล้วก็ลูกอาจจะยังเล็กหรือลูกอาจจะอยู่ในวัยที่ค่อนข้างจะลงตัวค่อนข้างจะยอมรับคนใหม่ของคุณพ่อหรือคุณแม่เนี่ยได้ยากก็เลยอาจจะทำให้มันเลยดูเครียดๆนะคะแต่คุณทั้งคู่ก็ยังดูตัดกันไม่ได้แล้วก็ยังดูว่ามีแนวโน้มว่าจะสามารถจะปรับความเข้าใจกันได้นะคะถ้าสามารถอดทนกับปัญหาตรงนี้ไปได้ อันนี้คือเรื่องราวภาพรวมนะคะของชาวลัคนาราศีกันย์เดี๋ยวมาเจาะกันดีกว่าว่าชาวกันที่คบหาอยู่กับชาวลัคนาราศีต่างๆแบ่งเป็น4ธาตุเนี่ยจะเป็นอย่างไรเริ่มต้นที่ธาตุดินก่อนนะคะพฤษภกันย์มังกรก็คือธาตุเดียวกับคุณนี่แหละ หน้าไพ่นะคะได้ไพ่คือความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะได้ไพ่ Justice ก็คือต้องอ่านรวมกับไพ่หน้าหลักหน้าไพ่หลักด้วยความรู้สึกของเขาได้ The Sun จากหน้าไพ่หลักและที่เปิดเสริมมาก็คือ Justice ก็คือเป็นไพ่ที่มองว่า เขาอาจจะไม่ได้หวือหวาในทางด้านความรักมากเท่าไหร่แล้วก็ถ้าเกิดความรักมันอยู่ในเรื่องราวของความ มันมีบุคคลอื่นเข้ามาด้วยอย่างเช่นอย่างเมื่อกี้ที่บอกไปว่าเป็นผู้ใหญ่อาจจะฝั่งเขาหรือฝั่งคุณหรือเป็นลูกอาจจะลูกติดเขาลูกติดคุณอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาจะอยากให้ความยุติธรรมกับทุกคนด้วยไพ่นี้นะคะเขาก็จะมองว่าพยายามจะไกล่เกลี่ยจะไม่หัก จะไม่ยอมจะไม่อยากให้บัวช้ำน้ำขุ่นทุกจะพยายามโอบอุ้มทุกคนให้ ได้รับความยุติธรรมในพอเพียงให้เท่าเทียมกันดังนั้นมันก็อาจจะมีเรื่องราวของการที่บางทีเขาอาจจะทำไม่ได้ดั่งใจคุณไปบ้างเพราะเขาก็ต้องไปแบ่งส่วนให้อีกส่วนอีกฝั่งหนึ่งให้มันยุติธรรมอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าก็มองดูว่า เขาก็ยังดูยังอยากมีคุณอยู่นะเพียงแต่ว่าในเรื่องของความสัมพันธ์ในช่วงเดือนนี้มันออกเป็นแนว The Hermit ก็คือมันมีความห่างนะคะมันน่าจะกลับไปกลับมาแล้วก็ในช่วงที่ห่างอาจจะเยอะกว่าช่วงที่กลับมาคือช่วงที่ไปเนี่ยอาจจะเยอะกว่าช่วงที่กลับมานะมีไพ่ของความห่างเยอะนะคะแต่ว่าห่างได้ไม่ตลอดรอดฝั่งก็ดูว่าจากหน้าไพ่หลักดูว่ายังไงก็น่าจะวนๆกลับมาล่ะค่ะ ต่อมาเป็นชาวกันนะคะที่คบหาอยู่กับชาวธาตุน้ำธาตุน้ำก็คือ กรกฎพิจิกมีนความรู้สึกของเขาต่อคุณคือได้ไพ่10ไม้เท้าเป็นไพ่ของความที่เหนื่อยล้านะคะแต่ก็ยังไม่อยากจะเลิกยังอยากจะแบกความเหนื่อยตรงนี้เอาไว้ยังมีความคือเขาก็คงยังรักนั่นแหละนะคะเขาก็เลยยังมีความรู้สึกว่ามันยังไม่อยากจะปล่อยทั้งๆที่เขาเหนื่อยล้ามากแล้วเนี่ยแบกไม้เอาไว้10ไม้อย่างนี้เลยนะคะเหนื่อยดูล้าดูเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรอะดูหนักนะคะแต่ว่าก็ยังอยากจะให้มันดำเนินต่อไปแล้วก็ดูมีความพยายามจะทำให้มันดีขึ้นไพ่ความสัมพันธ์มันก็เลยได้ไพ่ อัศวินถือถ้วยซึ่งเป็นไพ่ความรักที่สวยนะคะดังนั้นมองว่าชาวกันกับชาวธาตุน้ำในเดือนนี้เนี่ยความสัมพันธ์ดูค่อนข้าง ดีถึงแม้ว่าจะมีบางช่วงบางตอนที่อาจจะมีปากเสียงกันแล้วก็On on off off ไปบ้างแต่ว่าตอนที่ on เข้ามาเนี่ยตอนที่กลับมาเนี่ยมันก็ดีนะคะแล้วก็พอสมมุติเขาเหนื่อยก็อาจจะมีการปากเสียงแล้วก็ไปอีกนะคะกลับไปกลับมาหรือก็อาจจะเป็นคุณก็ได้นะที่ไปแล้วแต่นะคะแต่ว่าไปยังไงก็น่าจะได้กลับมาเพราะว่าไพ่ความสัมพันธ์ก็สวยแล้วก็หน้าไพ่หลักก็ยังดูสวย ต่อมาเป็นชาวกันย์ที่คบหาอยู่กับชาวธาตุ ลมนะคะก็คือมิถุนตุลกุม ความรู้สึกของเขาค่อนข้างเครียดนะเพราะว่าเขาได้ไพ่ 9ดาบนะคะก็เป็นไพ่ที่เขาก็เครียดนั่นแหละนะไพ่หลักมันก็ขึ้น9ดาบนะมันความสัมพันธ์มันมีปัญหาในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวตนของแต่ละคนทั้งคู่ของทั้งคู่หรือว่าอาจจะเป็นเรื่องของบุคคลอีกบุคคลหนึ่งที่มาทำให้เราความรักเราลงเอยไม่ได้ตรงนี้ยังไม่ได้มองภาพว่าอีกคนหนึ่งจะเป็นเรื่องของรักซ้อนนะเพราะว่าหน้าไพ่นี้ยังไม่มีไพ่รักซ้อนขึ้นมาเลยสักใบมองว่าอีกคนหนึ่งที่เป็นปัญหาน่าจะเป็นผู้ใหญ่ หรือว่าคนที่มีอิทธิพลในชีวิตของไม่คุณก็เขานี่แหละนะคะที่มาขัดขวางความรักของคุณเนี่ยพูดง่ายๆนะที่เขาไม่ค่อยพอใจกับการที่คุณคบหากันเนี่ยนะมันก็เลยทำให้เขาก็เครียดอยู่เพราะเขาก็รักคุณแล้วก็อยากจะดำเนินความรักไปอะแต่ว่ามันอุปสรรคมันเยอะนะคะถามว่าความสัมพันธ์แย่ไหมถึงแม้ว่าเขาจะเครียดแต่ความสัมพันธ์ยังดูโอเคนะคะได้ไพ่8ไม้เท้าเป็นความสัมพันธ์ที่พยายามที่จะ ดำเนินความสัมพันธ์ให้มันเพิ่มพูนขึ้นไปแล้วก็อาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงกระทันหันด้วยนะตรงนี้มองว่าน่าจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีเพราะว่าหน้าไพ่หลักมันมีไพ่ The Magician น่าจะมีการได้พูดคุยตกลงอะไรกับใครที่เขามาเป็นปัญหาอุปสรรคกับความรักของพวกคุณเนี่ยให้มันดูพยายามจะให้มันลงตัวมากขึ้นอย่างน้อยก็ให้มันคลี่คลายหรือให้มันผ่อนคลายความตึงเครียดลงไปได้ดีขึ้นนะคะตรงอุปสรรคตรงนี้ถ้ามันเป็นอุปสรรคเกี่ยวกับบุคคลที่3นะแต่ถ้ามันเป็นอุปสรรคเกี่ยวกับแค่ตัวคุณ2คนเองคือมีความเอาชนะคะคานกันอย่างเงี้ยมองว่ามันน่าจะมีแนวโน้มว่าจะปรับความเข้าใจแล้วก็สามารถที่จะ ยอมกันบ้างอะไรกันบ้างไปได้นะคะดูแนวโน้มความสัมพันธ์ยังดูดีอยู่ค่ะ ต่อมาเป็นชาวกันย์ที่คบหาอยู่ชาวธาตุไฟธาตุไฟก็คือเมษสิงห์ธนูอันนี้ความรู้สึกของเขานะคะได้เต็มที่เลย10เหรียญเป็นไพ่ของความรู้สึกที่ ทั้ง10เหรียญแล้วก็เดอะซันพออ่านคู่กันก็คือความรู้สึกเหมือนมัน เขาก็มีคุณอยู่เต็มหัวใจอะนะมีความรักมีคุณอยู่ยังอยากที่จะดำเนินความรักต่อไปแล้วก็ความสัมพันธ์ก็ได้ไพ่3เหรียญด้วยเป็นความที่อาจจะได้มีการปรับความเข้าใจกันจริงๆแหละ3เหรียญก็คือการพูดคุยตกลงอะไรกันบางอย่าง The Magician ก็คือการพูดคุยกันการปรับความเข้าใจกันมองว่า ถ้าคุณพยายามนะคะถ้ารักกันจริงนะพยายามนะที่จะหาทาง ลดความเป็นตัวตนหรือว่าหาทางแก้ปัญหาที่เจอขึ้นอยู่ตอนนี้โอกาสว่าคุณสองคนเนี่ยจะดำเนินความรักไปอย่างสวยงามเนี่ยมันยังมีอยู่เนื่องจากว่าไพ่ หลายๆใบที่สวยนะคะแต่ไพ่อุปสรรคปัญหาที่มันมาเจอตอนนี้ก็มองว่าเป็นเครื่องพิสูจน์ก็แล้วกันว่าคุณจะก้าวข้ามผ่านตรงนี้ก้าวข้ามผ่านความเป็นตัวเองแล้วยอมที่จะ ใช้คำว่าเรามากกว่าคำว่าฉันและเธอหรือไม่เพราะว่าการเป็นคนรักกันคำว่าฉันหรือเธอบางทีมันก็ดูเหมือน มีตัวตนของตัวเองมากเกินไปบางทีทำอะไรแต่ละอย่างอาจจะต้องคิดถึงคำว่าเรามากขึ้นนะคะคิดถึงกันและกันมากขึ้นดูมีแนวโน้มว่าชาวกันกับชาว ธาตุไฟค่อนข้างที่จะไพ่มันสวยทั้งสองใบนะคะไพ่ที่เปิดมาเพิ่มนะแล้วก็ ไพ่หลักพออ่านรวมแล้วดูค่อนข้างที่จะมีแนวโน้มดีมีแนวโน้มที่จะปรับความเข้าใจกันได้เป็นอย่างดีท้ายที่สุดในช่วง ปลายเดือนมกราคมค่ะ นี่ก็คือเรื่องราวความรักของชาวลัคนาราศีกันย์นะคะ ในช่วงมกราคมปี 2562 สุดท้ายนี้เกดก็ขออวยพรให้ชาวกันมีความสุขมากๆทางด้านความรักนะคะคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมหวังดังปรารถนาค่ะสำหรับคำทำนายถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์ถ้าใช่ก็ช่วยกด Subscribe ถ้าอยากดูดวงส่วนตัวก็ inbox มาได้ที่ Facebook Fanpage Lukgade Payakorn หรือว่าทักไลน์มาก็ได้นะคะลิงก์ของ Facebook กับ LINE ID เกดแปะเอาไว้ให้แล้วที่ใต้คลิปค่ะขอบคุณค่ะ